สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันเลยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องที่แบบว่ากำลังเป็นกระแสเลย จากซีรีส์สงครามส่งด่วนใน Netflix โดยเฉพาะตัวละครเสี่ยวหยูค่ะ มีเอ่อข้อมูลจากใน TikTok เขาพูดกันเยอะมากว่าเหมือนมีตัวตนจริง ๆ ในวงการขนส่งด่วนบ้านเราเลย
ใช่ครับ มีข้อมูลน่าสนใจทีเดียวครับ ที่ชี้ไปถึงเอ่อแรงบันดาลใจเบื้องหลังตัวละครหลักๆ อย่างเสี่ยวหยูนี่แหละครับ แล้วก็ยังมีเรื่องบริบทวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ของธุรกิจนี้ด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าเรื่องจริงกับเรื่องในจอเนี่ยมันมีอะไรเกี่ยวข้องกันบ้าง
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาแกะรอยกันเลยดีกว่าค่ะว่าคุณ Malee Saeyang ที่เขาพูดถึงกันเนี่ยคือใคร แล้วเรื่องราวของเธอเชื่อมโยงกับสงครามธุรกิจนี้ยังไงบ้าง ประเด็นแรกเลยนะคะ ตัวละครเสี่ยวหยูที่เก่งมากๆในเรื่องเนี่ย แหล่งข้อมูลจาก TikTok หลายที่เลยค่ะ เขาค่อนข้างเอ่อฟันธงว่าน่าจะมาจากคุณ Malee Saeyang ซึ่งเป็น Finance Director ตัวจริงของ Flash Express เลยนะคะทำงานมาตั้งแต่บริษัทเริ่มๆเลยปี สองพันสิบแปด นู่นเลย
ครับ การมีผู้บริหารการเงินเก่งๆ อย่างคุณมาลีตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงตั้งไข่ของ Flash Express นี่เอ่อถือว่าสำคัญมากๆ เลยนะครับ ในสงครามธุรกิจส่งด่วนจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเงินเงินทองทอง แต่เป็นการวางแผน วางกลยุทธ์ การเงินนี่คือเส้นเลือดใหญ่เลย ให้บริษัทมันวิ่งไปได้เร็ว
อืม ก็เหมือนในซีรีส์เลยนะคะ ที่เสี่ยวหยูต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญที่มีผลกับบริษัทมาก
ใช่ครับ ภาพมันสะท้อนกันอยู่
ๆ แล้วพอรู้ว่าเสี่ยวหยูอาจจะมีตัวตนจริง ก็อดสงสัยไม่ได้ค่ะว่า เอ๊ะ แล้วตัวละครอื่นล่ะคะ อย่างสันติ หรือรุ่ยเจียเขามีพูดถึงไหมคะว่าอาจจะมาจากใคร
มีครับ มีการพูดถึงอยู่เหมือนกัน อย่างตัวละครสันติที่เป็นพระเอกก็เอ่อคาดกันว่าน่าจะมาจากคุณคมสันลี ที่เป็น ซี อี โอ คนปัจจุบันของ Flash Express ส่วนรุ่ยเจียที่ดูเป็นสายเทค สายกลยุทธ์ ก็อาจจะอิงมาจากคุณดีเวเจีย ผู้ร่วมก่อตั้งอีกคน ที่คุณคมสันไปดึงตัวมาจากอาลีบาบาครับ
อ๋อค่ะ แต่แต่จุดเนี้ยสำคัญมากนะคะ ต้องย้ำกันหน่อย คือแม้แต่ใน TikTok เองเขาก็พูดชัดนะคะว่าซีรีส์เนี่ยเป็นการได้แรงบันดาลใจ ไม่ใช่แบบ based on true story เป๊ะๆ เนื้อหาส่วนใหญ่ก็ยังเป็นเรื่องแต่งเพื่อความสนุกเข้มข้น แค่มีกลิ่นมีเค้าโครงจากเรื่องจริง
ถูกต้องเลยครับ การแยกแยะตรงนี้สำคัญมากครับ ระหว่างแรงบันดาลใจกับเรื่องจริงเป๊ะๆทำให้เราแบบว่าเออชื่นชมทั้งคนเขียนบทที่สร้างเรื่องได้สนุก แล้วก็ยังได้เห็นความสำเร็จจริง ๆ ของคนในวงการธุรกิจด้วย อย่างบทบาทของคุณมาลีที่ Flash Express เนี่ยก็น่าสนใจมากในฐานะ ซี เอฟ โอ ของสตาร์ทอัพที่โตเร็วมากๆ
ใช่ค่ะ นอกเหนือจากเรื่องบทบาทในบริษัทแล้วอีกเรื่องที่น่าสนใจ ที่คุณมาลีกับเสี่ยวหยูอาจจะเหมือนกันคือ นามสกุลแซ่หยางค่ะ อันนี้มีความหมายอะไรพิเศษไหมคะ
อ๋อครับแซ่หยางหยางเนี่ยเออเป็นแซ่ที่เก่าแก่มากนะครับในประวัติศาสตร์จีน มีเรื่องราวมีตำนานเยอะแยะเลย ที่คนไทยอาจจะพอคุ้นๆก็คือเรื่องขุนศึกตระกูลหยาง ที่เป็นนิยาย เป็นงิ้ว เป็นหนัง เป็นซีรีส์หลายรอบมาก
อ๋อ ค่ะค่ะ เคยได้ยินค่ะ
ครับ การมีแซ่เนี่ยมันก็เลยเหมือนมีความเชื่อมโยงกับมรดกทางวัฒนธรรมอะไรแบบนั้นอยู่
ซึ่งสำหรับคนไทยเชื้อสายจีน การมีแซ่ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ช่วยยึดโยงกับรากเหง้า เรื่องราวบรรพบุรุษ
ใช่ครับ เป็นส่วนหนึ่งของอัตลักษณ์เลย
ทีนี้ถ้ามองภาพกว้างขึ้นมาหน่อย ธุรกิจขนส่งด่วนแบบที่เราเห็นในซีรีส์ที่แข่งกันดุเดือดมาก จริง ๆ มันก็มีประวัติศาสตร์ มีวิวัฒนาการของมันมานานเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นานกว่าที่เราคิดเยอะเลยคำว่า courier ที่เราใช้กันเนี่ย มันมาจากภาษาละติน currere ที่แปลว่าวิ่งเลยนะครับ คือตั้งแต่สมัยโบราณนู่นเลยที่ใช้คนวิ่งส่งข่าวสารส่งจดหมาย แล้วก็ค่อยๆ พัฒนามาเป็นการใช้ม้า ใช้รถ มาจนถึงยุคปัจจุบันที่เอ่อใช้เทคโนโลยีใช้ระบบโลจิสติกส์ซับซ้อนมากๆ
กลายเป็นว่าการมีระบบโลจิสติกส์ที่ดีเนี่ยเป็นความได้เปรียบสำคัญสุดๆ ในทางธุรกิจไปแล้วนะคะ เหมือนเคยอ่านเจอพวกกรณีศึกษาของ Walmart หรืออย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ญี่ปุ่น ที่เขาบอกว่าเบื้องหลังความสำเร็จส่วนหนึ่งก็คือ ระบบจัดการสินค้าการขนส่งนี่แหละ
ถูกต้องครับ มันคือหัวใจเลย ซึ่งก็ตรงกับธีมในสงครามส่งด่วนเป๊ะๆเลย ที่แข่งกันเรื่องความเร็ว ประสิทธิภาพ การจัดการ
ค่ะ เอาละค่ะ งั้นสรุปการคุยของเราวันนี้แบบสั้นๆนะคะ ก็คือตัวละครเสี่ยวหยูในสงครามส่งด่วนเนี่ย มีแรงบันดาลใจมาจากบุคคลจริง คือคุณ Malee Saeyang ซี เอฟ โอ คนเก่งของ Flash Express ตั้งแต่ยุคแรก ๆ เลย แล้วนามสกุลแซ่ยางของเธอก็มีความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจด้วย ซีรีส์เรื่องนี้ก็เลยเหมือนหยิบเอาบรรยากาศเค้าโครงเรื่องบางส่วนจากโลกธุรกิจขนส่งจริง ๆ มาปรุงแต่งให้เป็นดราม่าที่เข้มข้นขึ้น
ครับผม แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าชวนคิดต่อนะครับ คือ การที่เราพอจะรู้แล้วว่า เออ ตัวละครนี้นี้อาจจะมาจากคนนั้นคนนี้ในชีวิตจริงเนี่ย มันเปลี่ยนวิธีที่เราดูซีรีส์เรื่องนี้ หรือเรื่องอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันไปบ้างไหมครับ มันทำให้เรื่องดูเอ่อมีมิติ มีความลึกซึ้ง สมจริงมากขึ้น หรือว่ามันกลับไปสร้างความคาดหวังบางอย่างขึ้นมาในใจเรา ที่อาจจะต่างไปจากสิ่งที่ผู้สร้างเขาอยากจะเล่าจริง ๆ หรือเปล่า
อืม นั่นสินะคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ